สวัสดีค่ะ วันนี้ Chilile Lemon นะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนนะคะ โดสที่ 2 ของ sino pharm ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เตรียมตัวบินกลับไทยค่ะ ไป state quarantine ที่ไทยอีกนะคะ12 วัน 11 คืนนะคะ ไม่ใช่ 10 คืน 11 วันนะคะ ก็ไม่เข้าใจทางรัฐบาลเหมือนกันว่า คือเขาประกาศว่า 10 วันไอ้10 คืน 11 วัน แต่ทำไมเราโดน 11 วัน 12 คืนนะคะ เรามีใบนะคะ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมดูว่าเราโดนขนาดนี้จริง ๆนะคะ ค่าโรงแรมนะคะ เราพักที่รัตนโกสินทร์นะคะ ก็ประมาณ 23,000นะคะ ปกติเราจ่ายที่ 28,000แต่นี่ก็น่าจะเหลือเรา 23,000ก็โดนไปลดราคาไปนะคะ แต่ว่าโรงแรมก็บอกกับเราว่ามันอยู่ที่กฎของทางที่รัฐบาลแจ้งมานะคะ เราก็ไม่ได้อยากอยู่นานเพราะว่าเรามีงานที่จะต้องไปแก้ปัญหานะคะ ที่ไทยเพราะเราต้องบินไปบินมาโดยตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้ก็เตรียมตัวบินค่ะ แต่ก็ขออนุญาตไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าเวลาเราบินเนี่ย เราใช้เวลานานกว่าจะถึงไทยก็บ่ายกว่าแล้วนะคะ คือถ้าแต่งหน้าเยอะอะมันก็สวยอะค่ะ แต่ว่ามันจะทำให้เราเป็นผื่นแล้วขออนุญาตหน้าสดเลยกันแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ก็พอมาถึงนี่นะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ side effect กันบ้างดีกว่านะคะ side effect ของโดสที่ 2 เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ มีปัญหากับการมาของประจำเดือนอย่างเห็นได้ชัดเลย อันดับแรกคือ 1 เนี่ยเป็นไข้นะคะ side effect ของการฉีดวัคซีนของ sino pharm does ที่ 2 เนี่ยเป็นไข้แน่นอนค่ะ เริ่มไข้นะคะ มึนๆ มามึนๆ ปวดแขนก็มีบ้างนะคะ อาจจะลามไปถึงตรงนี้นิดนึงนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนก็คือคราวเนี้ยเราฉีดก่อนที่เราจะเป็นประจำเดือนประมาณ 1 วันครึ่งนะคะต้องใช้ 1 วันครึ่งดีกว่า เพราะว่าเราจะมีประจำเดือนอีกทีวันที่ 8 วันนี้วันที่ 6 ใช่ไหมคะ แล้วคราวเนี้ยมันมาก่อนเวลาอีกเหมือนเดิมค่ะ มาเหมือนเดิมเลยค่ะ มาปึ๊บหาย คือมันมาในช็อตเดียวแล้วก็หายไปเลยนะคะ มันก็ไม่ได้มาแบบเหมือนคนที่จะมีประจำเดือนยังไงล่ะ คือมันมาปึ๊บแล้วมันหายอะ เราก็เลยไม่เข้าใจว่า side effect ตัวเนี้ยมันมาได้ยังไง แต่ว่าหรือว่าเราจะใกล้ที่จะมีประจำเดือน เพราะครั้งที่แล้วโดสที่ 1เนี่ยฉีดหลังมีประจำเดือนอะวันครึ่งเหมือนกัน ก็คือก่อนมีประจำเอ้ยหลังมีประจำเดือนมา1-2 วันไงคะ ถูกไหม ก็แล้วก็ตีไว้วันครึ่งแล้วกันถ้าเร็วที่สุดนะ แล้วคราวนี้ก็เป็นเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วหลังครั้งนี้ก่อน ก็มาเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการเลยนะคะ แต่ถามว่า side effect ส่วนอื่นมีไหม ผิวแห้งนิดนึงค่ะ บวมๆมึนๆนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับการที่จะมีประจำเดือนด้วยนะคะ side effect ที่ 2 แต่เขานับ side effect ตัวแรกเป็นหลักนะคะ side effect ที่ 2 เหมือนตัวแรกเป๊ะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ ก็มีอาการไข้ๆนิดนึงนะคะ ตัวรุมๆนะคะ แต่ก็มีอาการปวดเมื่อยบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมดาของ side effect หลังจากนี้นะคะ รออีกประมาณ 2 อาทิตย์ต้องตรวจภูมิค่ะ น่าจะตรวจแอนติบอดีนะคะว่ามีการ ร่างกายเราได้สร้างตัวภูมิคุ้มกัน ตัวโควิดมาหรือเปล่านะคะตัวไวรัสตัวนี้มาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องลองไปตรวจดูนะคะอาจจะต้องตรวจที่ไทยเสียตังค์ตรวจนะคะว่า ว่าภูมิมันขึ้นมาหรือเปล่าแต่ถ้ายังไงถ้าเรากลับมาที่ต่างประเทศที่เราฉีดเนี่ยเขาจะตรวจภูมิเขาถึงจะออกใบ certificate ให้เราว่าเราเนี่ยได้รับการการันตีว่าเรา ฉีดโควิดครบแล้วถึง2โดสแต่ถ้าที่ต่างประเทศที่นี่นะคะแต่ที่นี่เนี่ยคือว่าถ้าภูมิไม่ขึ้นเขาจะต้องเตรียมการฉีดโดสที่3ให้กับเราเพราะว่าเขาบอกว่าบางคนเนี่ยภูมิมันไม่ขึ้นจริงๆมันต้องมาเป็นโดสที่3ของ sino pharm เหมือนเดิมนะคะแต่เขากำลังออกนโยบายตัวนี้อยู่ว่าจะต้องโดนถึง3โดสหรือเปล่านะคะ ก็คิดว่าถ้าภูมิไม่ขึ้นอ่ะโดสที่3เตรียมตัวได้เลยค่ะเตรียมตัวรอคิวจอดโดสที่3ได้เลยเพราะว่า มัน ภูมิไม่ขึ้นไงคะภูมิไม่ขึ้นเท่ากับว่าการที่เราจะรับมืออาการที่จะหนักกับ โคโรนาไวรัสเนี่ยมันจะมีมากขึ้นนี่คะแต่ว่าต่อให้คุณฉีดไปแล้ว2โดสต้องคุณมีภูมินะคะไม่ใช่หมายว่าคุณจะไม่ติดนะคะติดแต่อาจจะอาการจะไม่ได้หนักมากไม่ถึงกับขั้น ICU อาจจะเป็นไข้ไม่สบายอันได้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่ฉีดอะไรเลยก็มีสิทธิ์ที่จะมีอาการหนักเท่านั้นเองค่ะแต่ยังไงก็ตามค่ะคุณต้องดูแลแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีนะคะทั้งตัวเองและคนรอบข้างด้วยเพราะ Chilile Lemon เนี่ยเป็นคนที่ บินบ่อยเนี่ยพอเราบินบ่อยแล้วก็มีการที่สิ่งที่จะต้องเจอคนในสนามบินในเที่ยวบินพอกลับถึงไทยต้อง state quarantine นะคะรับผิดชอบตัวเองตลอดเวลาเลยอันนี้บอกตรงๆเนี่ยเดี๋ยวมีใบให้ดูเลย นะคะบินบ่อยมากบินบ่อยซะจนแบบเราเสี่ยงตรงที่เราบินเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเครื่องบินของเราเนี่ยมันเขา take กี่คนต่อกี่คนมาแล้วนะคะก็จำเป็นค่ะต้องฉีดนะคะแล้วก็ เดี๋ยวต้องไปดูที่ไทยด้วยนะคะว่าตอนนี้จะให้หลานที่ไทยเนี่ยฉีด รอคิวฉีดนะคะแต่ว่าคงยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าเขาคงจะต้องเรียกตามลำดับขั้นแล้วก็วัคซีน ที่หลานเนี่ยเขาจะฉีดเขาจะไม่เลือกของบางตัวนะคะเขาจะขอเลือกเองเราก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าถ้าเลือกเองก็ต้องเสียตังค์แล้วหลานเลยอะไรเงี้ยคิดในใจนะคะก็จะมาบอก side effect ค่ะ side effect เหมือนเดิมเลยค่ะแล้ววันนี้ตอนเย็นนะคะประมาณสักเที่ยงคืนก็จะบินเข้าไทยแล้วนะคะเข้าไทยถึงไทยประมาณเที่ยงนะคะพรุ่งนี้ check in state quarantine ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์เหตุผลที่เลือกโรงแรมรัตนโกสินทร์เป็น state quarantine นะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะชอบอยู่ใกล้พระแม่ธรณีเท่านั้นเอง เหตุผลเดียวค่ะ จริงๆนะคะเขาจะมีโรงแรมที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะในเขตของคลองประปาแจ้งวัฒนะเนี่ยก็คือโรงแรมลักเซอร์ซึ่งจะถูกกว่าหน่อยนึงแต่ว่าเราเลือก ในเขตตัวเมืองก็คือ เราชอบ ตรง ใกล้ๆกับพระแม่ธรณีเป็นตัวเมืองหลวงเมืองใหญ่เนี่ยคือมันเป็นความชอบโดยส่วนตัวก็เลยต้องเลือกโรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะแล้วก็การตอบกลับเวลาทำ message กับโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่อนข้างรวดเร็วค่ะสำหรับเรานะคะเขาให้การเปลี่ยนแปลง booking กับเราเนี่ยค่อนข้างเร็วนะคะค่อนข้างที่จะ nice แล้วก็คนที่อยู่ในโรงแรมรัตนโกสินทร์เนี่ยค่อนข้าง nice กับเราเยอะจากครั้งที่แล้วที่เรา state quarantine นะคะถึงอาหารที่จะให้มาไม่ค่อยอร่อยอันนี้ต้องบอกและยืนยันนะคะอาหารที่ให้เลยมาไม่ค่อยอร่อยแต่เราก็ออเดอร์อาหารที่ในโรงแรมที่เขาทำขึ้นมาอย่างเช่นผ้ากุ้งของเขาเนี่ยอร่อยมากแต่อาหารที่สำหรับ state quarantine มันไม่อร่อยไงพอไม่อร่อยก็ต้องเข้าใจแต่ว่าผ้ากุ้งที่เราสั่งแยกขึ้นมามันอร่อยฉะนั้น ขอเลือกตรงนี้ <laughs> เพราะตรงนี้แหละค่ะ ผ้ากุ้งอร่อยก็คือเดี๋ยวต้องสั่งแยกยอมเสียตังค์นะคะ ก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ระบาดกันมากนะคะที่ประเทศไทยเพราะว่ามันมีการที่ออกไปเที่ยวกันแต่เข้าใจค่ะเพราะว่าคนเราจะมานั่งไม่มีสังคมเป็นไปไม่ได้นะคะก็คิดว่า ป้องกันเอาไว้แต่ว่าบางทีมันก็พลาดนะคะเพราะว่าเกิดจากการไอจามสัมผัสเนี่ยบางทีมันพลาดอ่ะคือเชื้อไอเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยมันไม่ได้พกตลอดเวลาค่ะบางทีไอจามหรือติดโดยไม่รู้ตัวก็มีนะคะ ก็ฉะนั้นก็ต้องทุกคนต้องระวังตัวตลอดเวลาเพราะโคโรนาไวรัสเนี่ยอาจจะอยู่กับเราอีกประมาณปีกว่าๆถึง2ปีได้เลยล่ะค่ะกว่าจะ เข้าใจกับมันนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังว่าside effect ของโดสที่2ก็ยังเหมือนของโดสแรกนะคะแล้วก็อีกประมาณ20กว่าวันหลังจากที่เราออกจาก state quarantine แล้วนะคะเราจะทำการตรวจภูมิกันดีกว่าไปเสียตังค์ตรวจภูมิกันนะคะตอนนั้นจะมาเล่าให้ฟังว่าตรวจภูมิตรวจยังไงและราคาเท่าไหร่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ